มาคุยเรื่องเปิดด่านก่อนดีกว่าก่อนจะไปคุยเรื่องอื่นนะครับ เรื่องเปิดด่านเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไทยกับเขมรเนี่ย สถานะเวลานี้ไทยกับเขมรเนี่ย ยังเป็นศัตรูกันอยู่ใช้คำว่ายังเป็นศัตรูกันอยู่เปิดการทำสงคราม กันมา5 วัน 5 คืน นะครับ ทหารประชาชนบาดเจ็บล้มตายสาเหตุของการทำสงครามครั้งนี้เนื่องจากเขมรทำผิด ฮุนเซนคุณมาเน็ตคุณทำผิด คุณส่งทหารเข้ามาลุกลานประเทศไทยลุกล้ำดินแดนไทยก่อนเข้ามาขุดคูเลตเอากำลังคนกำลังอาวุธเข้ามาวางกับระเบิดแล้วก็เปิดฉาก ยิงใส่ประเทศไทยก่อน เพราะฉะนั้นคุณทำผิด นะครับคุณทำผิด พอเกิดปะทะกัน ทำสงครามกัน ความเสียหายความย่อยยับความชิบหายตกแก่พวกคุณ ทหารคุณบาดเจ็บล้มตายมาก อาวุธยุทโธภัณฑ์ที่คุณมีอยู่ในมือก็ ล่อยหลอแทบจะไม่มีแล้ว ตอนนี้ สภาพ มึงที่จะมาคุยกับประเทศไทยเนี่ยมึงไม่มีอำนาจต่อรองเลย ถ้าพูดกันตรงๆคุณคือผู้แพ้สงคราม คุณคือผู้แพ้สงคราม ไทยปิดด่านมาเนี่ย2 เดือน 3 เดือนเนี่ย เพื่อหวังให้มึงชิบหายเพื่อหวังให้มึงง่อยเปี้ยเสียขา เพื่อหวังให้มึงเนี่ยไม่กำเริบเสบสารกับประเทศไทยอีก มันมีทางแก้ มันมีทางแก้ ฮุนเซน คุณมาเน็ตจะแก้ มึงไม่ต้องมาวางฟอร์มแล้ว ไม่ต้องไปกลัวประชาชนชาวเขมรด่าแล้ว มึงจะต้องสั่งให้ทหารมึงที่แนวชายแดนทั้งหมดถอนกลับไปโดยไม่ต้องเจรจา ถอนกลับไปเลยถอนกลับไปทั้งหมดเลย นะครับ แล้วส่งทหารมือเปล่าไม่ติดอาวุธเข้ามา ใส่ชุดสีส้มก็ได้เป็นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดทหารไทยอยู่แนวชายแดนเดี๋ยวเขาก็สังเกตเห็นเอง และคุณก็มาบอกกับรัฐบาลไทยได้ว่าผมถอนกำลังผมทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยผมถอนกลับที่ตั้งหมดแล้ว แล้วผมก็ส่งชุด เก็บกู้วัตถุระเบิดไปทำให้ท่านเห็นแล้ว แบบนี้มันถึงจะคุยกันได้ ตรงบ้านหนองจานมึงก็ไม่ต้องตะแบงหรอกไอ้ฮุนเซน เอาหลักฐานมาหลักฐานคือ เอกสารที่ประชาชนคนไทยเขาเอามาแสดงสค1นส2นส3เอามาดูกันเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นศูนย์อพยพ สถานการณ์การเมืองณเวลานั้นเนี่ย ต่างชาติบีบให้รัฐบาลไทยเนี่ย ให้รับเขมรแดง อพยพเข้ามา หนีการตามไล่ฆ่าของทหารเวียดนาม แต่สถานการณ์ปัจจุบันมันปกติแล้วเขาให้อาศัยอยู่เป็น 30-40 ปีแล้ว มันต้องกลับมาคุยกันตรงนี้ คุยกันนอกรอบให้รู้เรื่องก่อน นะครับ แล้วถึงจะเปิดด่านทำมาค้าขายกัน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ไม่ต้องมาคุยไอ้เหี้ยก็ให้มันอดตายกันทั้งมึงทั้งกูแหละ นะครับ ผมไม่ได้ไป ยุว่า ต้องทำสงครามกันอีกนะ คุณเป็นคนเกเรมารังแกประเทศไทยก่อนพอโดนตอบโต้ไปอะไรไปแล้วมึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วครับ คุยไปแม่งก็บอกว่าหนองจานเป็นของมัน นะครับ และ11พื้นที่ที่ทหารกองทัพภาคที่2ยึดได้มันก็อ้างเป็นของมันอ้างไปไอ้เหี้ยอย่างนี้จะมาคุยกันทำไมไม่ต้องคุยหรอก ถ้าอยากจะคุยกันให้รู้เรื่องนะ ทำอย่างที่ผมบอกท่านนายกคุณมเนต นะครับตอนนี้ไอ้ฮุนเซนเงียบปากไปแล้ว นะครับเงียบปากไปแล้ว นะฮะ ถอนทหารไปเลย นะครับพื้นที่ไหนตั้งแต่วันที่คุยกันวันหยุดยิงเนี่ยใครตรึงพื้นที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นเข้าไว้ ส่วนตรงหนองจาน ถ้าประเทศไทยเขามีเอกสารไปแสดง มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ และถ้ายังยันกันว่าไทยใช้แผนที่1 ต่อ 50,000มึงใช้แผนที่1 ต่อ 200,000หรือ1 ต่อ 2 1 ต่อแสนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไอสัตว์ก็ไม่ต้องคบกันตลอดชาตินี้ไปนะครับ ผมเห็นคุณเซนออกมาโพสต์เยาะเย้ยอดีตนายกทักษิณ นะครับที่ โดนศาลพิพากษา นะครับ จำคุกไป มึงไม่ต้องมาเยาะเย้ยเขาหรอก เขาลูกผู้ชายมากกว่ามึง เขารู้ตัวเขาว่าเขาจะต้องมาติดคุก ทั้งที่เขาไปดูไบแล้วนะ เขายังกลับมาติดคุก นะครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอก วันหนึ่งถ้าเกิดเขางอกเงยมามึงจะช้ำยิ่งกว่านี้นะไอ้ฮุนเซนอย่ารีบ หนีตายไปซะก่อน สุภาษิตไทยเขาถือมากนะ อย่าข้ามคนล้มนะครับอย่าข้ามคนล้ม นะครับ มัน ไม่ดีหรอกไปดูถูกไปข้ามคนเขาล้มเขาพลาดไปอย่างเงี้ยนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า มันอย่างนี้ตลอดแหละครับพอมันจะหาเสียงจะเลือกตั้งมันจะหาเสียงมันก็จะหาประเด็น ไอ้นี่ตลอดหาประเด็นความรักชาติเวลานี้มันแย่ นะครับมันแย่ ประชาชนมันก็ด่ามันนะมันก็แย่นะครับมันก็แย่นะครับ มันไม่มีหาอะไรแล้วครับไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันก็หวังจะได้รายได้จากบ่อนการพนันเท่านั้นแหละ เปิดบ่อนทำมาค้าขายเนี่ยชาวบ้านทั้งไทยทั้งกัมพูชามันดีขึ้น แต่ฮุนเซนมันอยากจะ เอาคนไปเล่นบ่อนมัน เรื่องของเรื่องอย่างนั้นจริงๆ คนเราชั่ว10 ทีดี10 หนนะ คุณดูไอ้หลังพระนครเด็ หลังพระนครเนี่ย อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยนั่นเขาติดคุกมาตั้งกี่ครั้งอะนะครับเขายังกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้นะครับ มันขาดรายได้คุณเซนมันขาดรายได้ ผมถ้าวันหยุดไม่ไปถือศีลก็ จะมาช่วยลูกหลานเขาขายของครับ <laughs> มาช่วยลูกหลานไลฟ์ขายของครับได้กินอาหารฟรีก็มีหมวกเนี่ยฮะหมวกนี่เป็นปักขุนดง ขุนดงมีภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษก็มีนะครับภาษาไทยก็ขุนดง มีสีขาว นะครับสีดำ แล้วก็ ไอ้เขาบอกสีขาวเปื้อนง่ายนะครับ
เปลี่ยนไปทำ
เขาก็เลย นี่เพิ่งออกมาใหม่ อันนี้เป็นสีเทาๆ สีกากีกากีมั้ย สีออกอะไรวะเนี่ย
เท้าอ่อนหรือเปล่า
ขาวออกขาวอ่อน
เท้าอ่อนสีเทา
เนี่ยสีคล้ายๆเทาๆนะครับมันจะเปื้อนยากหน่อยนะครับปักภาษาอังกฤษก็มีภาษาไทยก็มีนะครับกี่ตังค์นะ
สีใบแดง
สี่ใบแดงสี่ใบแดงนะครับ ส่วนพระ25พุทธศตวรรษที่ท่านสั่งจองเนี่ย อันนี้ ให้สั่งไปที่เพจฟ้าไล่องุ่นนการดานะครับ เพจฟ้าไล่องุ่นนการดา นะครับ เพจฟ้านะครับ เฟสนะฮะเฟส ไล่องุ่นนการดานะครับ พระนี่ของแท้ 100% นะครับ พิธีพุทธาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนิมนต์เกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในเวลานั้นในประเทศไทย108 รูปมาร่วมพิธีพุทธาภิเษก3 วัน 3 คืน รายได้ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ นำเข้าไปบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับ นี่ของแท้ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ของปลอมมีเยอะนะรุ่นนี้ถ้าระวังของปลอมนะครับมันทำปลอมกันนะครับ จำหน่ายใน Lazada Shopee ยังมีเลยนะครับแต่ของปลอมนะครับอันนี้ของแท้พุทธาภิเษกเมื่อปี 2500 นะครับ4 ใบแดงครับ
หมวกกับพระสั่งได้ท่านไหนครับ
หมวกกับพระก็สั่งที่เพจฟ้าอย่างเดียว เพจไล่องุ่น ไล่องุ่นนการดาเนี่ยนะครับเดี๋ยวกลับกล้องยังไงวะ เล็กถือนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ กลับหัวเปล่า เนี่ยครับครับ สั่งได้ที่เพจไล่องุ่นนการดานะครับท่านสั่งได้เลยนะครับแอดมินเขาจะตอบประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็จะตอบ นะครับท่านไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า แอดมินต้อง
ทำงาน
เสิร์ฟอาหารทำงานทำกับคงกับข้าวอะไรนะครับ เสื้อก็มีครับเสื้อ
บ้านฟ้านะคะทักมาได้เลย
บ้านฟ้าเสื้อจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ให้ดูนะครับสีดำ สีขาว
แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะ
สีดำสีขาวแล้วก็
สั่งได้เลยค่ะ
สีเทา ไอหมวกนี่เขาเรียกสีเบจใครบอกสีเบจสีเบจ
เขาว่าสีเบจ
ผมเรียกก็ไม่ค่อยถูก สีเบจนะ มีลายเซ็นครับมีลายเซ็น คุณยุติธรรม เช่าไป7 องค์แล้วใช่ไหม อย่างนี้ครับถ้าคุณเช่าไปเนี่ยคุณเอาไปคล้องเลยนะครับเอาไปคล้องเลยเอาไปคล้องเลย
ในแอปแดง
คนที่มีพระ25พุทธศตวรรษเนี่ยนะครับ ผมถาม ผู้หลักผู้ใหญ่นายทหารพลเอกนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับที่กาญจนบุรีเนี่ยท่านไปรบลาวรบเวียดนามมาท่านเป็นนายทหารนะครับท่านคนที่ไปรบลาวรบเวียดนามมาที่เสียชีวิตท่านจะไปดูที่คอหมดคล้องพระเต็มไปหมดแต่ไม่มี25พุทธศตวรรษใครที่มี25พุทธศตวรรษไม่มีตายโหงครับ นะครับ แม้แต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยตำรวจนะครับเอาเฉพาะตำรวจทหารผมไม่ทราบนะครับตำรวจที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่โดนกับระเบิดโดนลอบยิงบ้างอะไรบ้างนะครับผู้บังคับบัญชาจะไปดูที่คอนะครับว่ามันคล้องพระอะไร พวกเสียชีวิตเนี่ย ไม่มีคล้องพระ25พุทธศตวรรษครับ ที่เราไปตรวจสอบไปดูกันเพราะท่านพลเอกเพรียวพันธ์ดามพลเนี่ยเช่าไป 2-3 พันองค์นะครับไปแจกตำรวจที่เป็นแบบงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ผมใช้อยู่ครับแต่ผมเองเนี่ย เอามาติดมีดนะผมเอามาติดมีดนะครับผมเอามาติดมีด ผมมาติดมีดผมนะครับเป็น one stop service นะครับผมใช้ตัดโน่นตัดนี่ใช้ป้องกันตัวด้วยอะไรด้วยนะครับผมไม่ได้มาคล้องคอครับ ผมเอามาติดมีดผม นะฮะ เนี่ยผมเอามาติดมีดผมอย่างนี้ครับท่านคงเคยเห็นบ่อยๆมีดนี้ซื้อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 นะครับเนี่ย แล้วก็เหน็บกระเป๋าเสื้อได้นะครับถ้าแต่งเครื่องแบบผมก็เหน็บที่เสื้อยืดคอกลมข้างในนี่นะครับ มีดใบยาวแค่3 นิ้วครับ
บ้านฟ้านะคะ
เพราะว่าเวลาจะไปต่างประเทศไปอเมริกาไปยุโรปเนี่ยมันสามารถพกติดตัวไปได้ ไม่ผิดกฎหมายเขา ยังไม่เคยใส่สีเทาโปรโมทเลยใช่ไหมอ้าวพรุ่งนี้ใส่สีเทาโปรโมทกันนะ
เพิ่งมาค่ะ
สีเทาเพิ่งมาฮะ สั่ง
อันนี้เป็น
สจ.แจ็คสจ.แจ็คเพชรบุรีสั่งเพิ่มอีก2 องค์ ท่านสจ.แจ็คสั่งมาที่เพจฟ้าเลยนะฮะ สั่งมาที่เพจฟ้าเลยนะครับ เข้าใจเพจฟ้าไหม
บ้านฟ้าค่ะ
<laughs> บ้านฟ้าเขาเรียกบ้านฟ้าบ้านฟ้านะครับ เฟซบุ๊กนั่นแหละวะ